ใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูยึดฝาปิดแผงวงจรไม้ตียุงออกให้หมดทุกตัว เมื่อขันสกรูออกจนหมดทุกตัวแล้ว เปิดฝาปิดแผงวงจรออก แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูยึดแผงวงจรกับไม้ตียุงออกทั้งสองตัว หรือขันออกให้หมดทุกตัว เอาสกรูออก เอาสวิตช์เปิดปิดออก แล้วนำแผงวงจรออกจากไม้ตียุง สายไฟขาด หรือหลุดออกจากแผงวงจร ทำให้ไม้ตียุงไม่สามารถใช้งานได้ สามารถแก้ไขได้โดย ทำการปอกสายไฟ แล้วเชื่อมต่อสายไฟเข้ากับแผงวงจร โดยนำสายไฟจุ่มลงในน้ำยาประสานสำหรับบัดกรี แล้วทำการบัดกรีสายไฟ หรือเชื่อมต่อสายไฟติดกับแผงวงจร เมื่อบัดกรีสายไฟ หรือเชื่อมต่อสายไฟติดกับแผงวงจรเสร็จแล้ว นำแผงวงจรใส่กลับเข้าที่เดิม แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูยึดแผงวงจรกับไม้ตียุงเข้าให้แน่นทั้งสองตัว หรือขันเข้าให้แน่นทุกตัว เมื่อได้แล้วใส่สวิตช์หรือปุ่มกดเข้ากับแผงวงจร แล้วปิดฝาครอบ หรือฝาปิดแผงวงจรไม้ตียุง โดยปิดแล้วกดลงให้เข้าล็อก จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูยึดฝาครอบ หรือฝาปิดแผงวงจรเข้าให้แน่นทุกตัว เมื่อขันสกรูยึดฝาครอบด้ามจับ หรือฝาปิดแผงวงจรเข้าจนแน่นทุกตัวแล้ว ก็สามารถนำไม้ตียุงไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ